ในวันนี้เราอยู่กับตัวรถไฟฟ้ารุ่นใหม่จากค่าย บี วาย ดี นะครับ ในรุ่น BYD Seal ซึ่งในตัว Seal ตัวนี้นะครับ บอกได้เลยว่าการใช้งานนะครับ หน้าจอตัวนี้เนี่ยเป็นขนาด สิบห้าจุดหก นิ้ว คือใหญ่กว่าตัว Atto สาม นะครับ แล้วก็ใหญ่กว่าตัว Dolphin อีกด้วย ที่สำคัญเลยนะครับ ตัวหน้าจอตัวนี้เนี่ยสามารถเล่นในส่วนของตัว Apple CarPlay แบบผ่านสายได้ วันนี้เนี่ยเราก็เลยมาทำการปลดล็อกตัวหน้าจอเดิมของคัน Seal คันนี้นะครับ ให้กลายเป็น เอ่อ หน้าจอ Android ด้วยตัว MICHIGA Xplay ไฟว์ ตัวนี้นะครับ ซึ่ง Xplay ไฟว์ ตัวนี้เนี่ยก็เป็นสเปค RAM หก ROM หนึ่งร้อยยี่สิบแปด นี่เรียกได้ว่าเป็น BYD Seal คันแรกเลยนะครับ ที่เราจะทำการปลดล็อกและทำการรีวิวแบบละเอียดให้ทุกท่านได้ดู เดี๋ยวไปดูกันดีกว่าครับว่าการเล่น YouTube GOOGLE Maps นะครับ Netflix และ ที วี ออนไลน์เป็นยังไงกันบ้างติดตามชมได้เลยครับ สำหรับในตอนนี้นะครับ รถ BYD Seal นะครับ เราทำการปลดล็อกหน้าจอนะครับ ด้วยตัวกล่อง MICHIGA Xplay ไฟว์ ตัวนี้ เพื่อให้หน้าจอตัวนี้นะครับ กลายเป็นระบบจอ Android เราสามารถเล่นแอปต่างๆได้นะครับ อย่าง YouTube นี่เลยครับ จะเป็นลักษณะนี้นะครับ ฟึบ หลังจากนั้นเนี่ยเราจะสามารถล็อกอินนะครับ ตัว YouTube ได้นะครับ ใครมี YouTube Premium ก็สามารถใช้งานได้ด้วยเช่นกัน ลองดูกันสักคลิปหนึ่งนะครับ
SHOPEE ส่งฟรีไม่อั้นทั้งแอป เพียงเข้าแอปไปกดเก็บโค้ด แล้วเก็บเก็บเก็บ
ในส่วนของตัว control พวงมาลัยยังใช้งานได้นะครับ นี่ฮะ และเลื่อนเพลงตัวนี้สามารถเลื่อนคลิปได้นะครับ ใหญ่มากนะครับ เดี๋ยวลองดูนี่ โอ้โห เบิ่มเลยนะครับ ต่อมาเนี่ยเราลองดูในส่วนของตัวแอปอื่นๆกันบ้างดีกว่าครับ อย่างตัว Netflix แล้วกันนะครับ ใน Netflix ตัวนี้เนี่ยสำหรับใครดู YouTube นะครับ ก็ดู YouTube ได้ Netflix ก็สามารถดูได้ด้วยเช่นกัน ดูซีรีส์นะครับ หรือว่าดูในส่วนของตัวหนังได้นะครับ เมื่อเราเลื่อนแบบนี้นะครับ
เอางี้
เร็วมากๆนะครับ
เดี๋ยวผมจะกลับบ้านไปก่อน
ด้วย ซี พี ยู ตัวนี้นะครับ เป็นแบบ แปด core นะครับ ที่กำลังการประมวลผลอยู่ที่ สองจุดศูนย์สอง กิกะเฮิรตซ์ คือเร็วมากๆ และเป็น Android สิบสอง ด้วยนะครับ โหลดแอปเพิ่มจาก Play Store ตรงนี้ได้นะครับ สามารถเลือกโหลดแอปเพิ่มได้นะครับ AISPLay TikTok นะครับ ก็สามารถพิมพ์ TikTok แบบนี้ และโหลดแอปเพิ่มเข้ามาได้เลยนะครับ ยังมีในส่วนของการนำทางนะครับ อย่าง GOOGLE MAPS นี่ได้ว่าเป็น C เป็นตัว BYD Seal คันแรกเลยนะครับ ที่ปลดล็อกหน้าจอเลยที่ พี วัน Car Audio ของเราเลยครับ สั่งการด้วยเสียงได้จากไมโครโฟนตัวนี้ลองดูกันนะครับ Central World โอ้โห เสถียรมากเลยนะครับ ไมค์ที่รับตัวนี้เนี่ยเป็นไมค์ในรถ BYD นะครับ เส้นทาง เลือกตำแหน่งเริ่มต้นนะครับ ในการใช้งานในครั้งแรก และเราสามารถกดเริ่มนำทางกันได้เลยครับ แบบนี้ ก็จะมีในส่วนของข้อมูลการนำทางนะครับ โอ้โห เร็วมากเนี่ย ข้อมูลในการนำทางในลักษณะนี้ ที่สำคัญเนี่ยแบ่งครึ่งจอได้นะครับ กดวงกลมตรงนี้ค้างนะครับ กดค้างแบบนี้ เลือกแอปที่ต้องการเปิดครึ่งจอนะครับ อย่าง YouTube ฟังเพลงพร้อมกับนำทางแบบนี้ได้เลยนะครับ
นะครับที่เวทนา กลางปี ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
เดทาน่านะฮะ อันนี้เป็นสุดยอดเลยนะครับ ฟังเพลงพร้อมนำทางแบบนี้ได้นะครับ
สวัสดีทักทาย
อยากให้เต็มจอนะครับ กดแบบนี้
วันนี้ย้ายฝั่งเหรอ
นี่เลยครับ นี่คือการปลดล็อกหน้าจอนะครับ เล่นแอปได้มากมายเลย หรือว่าในส่วนของตัว Look ที วี นะครับ เรามาเล่นกันให้ครบเลยดีกว่า ดูช่อง Mono ทเวนตี้ไนน์ ได้นะครับ
ถิ่นปี สิบสอง ทุกวันเสาร์และอาทิตย์ครับเชียร์
นี่คือการปลดล็อกหน้าจอนะครับ BYD Seal ขนาด สิบห้าจุดหก นิ้วตัวนี้ให้กลายเป็นจอ Android นะครับ ไม่เสียประกันรถนะครับ ไม่มีปัญหาประกันรถ และที่สำคัญเลยเนี่ยการใช้งานนะครับ รับประกันเคลมได้จริงนะครับ ร้านเรามีหน้าร้านนะครับ มาทดลองเล่นกันที่ร้านกันก่อนได้ สุดยอดมากๆเลยนะครับ จอโคตรใหญ่เลย